อันนี้พี่โตมาให้ดูนะครับไอ้ปัญหา จาก ชิ้นส่วนของเจ้า เจ้ายางแท่นเกียร์อันนี้คือตัวเก่า ที่ขาดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้ รองรับน้ำหนักเกียร์ตรงนี้นะครับมีมีมีซ้ายขวานะครับมีสองตัวเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอใช้มาระยะหนึ่งเนี่ย ตามอายุการใช้งานของเขาเนี่ย มันจะแบนนะครับแบนแล้วก็ฉีกขาดนะครับ พอสองตัวนี้ทรุดแบนฉีกขาดปุ๊บ ไอ้ตูดของเกียร์นะ มันก็จะทิ่มลง องศาของตูดเกียร์ทิ่มลง นะครับ ทำให้เจ้าเพลาขับเนี่ย ทำให้เจ้าเพลาขับเนี่ยที่ต่อจากเกียร์เนี่ย นะครับเพื่อไปหมุนฝั่งซ้ายเพื่อไปหมุนล้อเนี่ย ไอ้ยางหิ้วของเขาเนี่ยยางหิ้วเพลาขับตัวเนี้ยนะครับที่เขาหิ้วเพลาขับตรงเนี้ยเกิดการฉีกขาด นะครับขาดเลยเนื่องจากองศาของเกียร์เนี่ย นะครับ มันเปลี่ยนองศามันทิ่มมันงัดมันงัดไอ้ยางไอ้ตัวเนี้ยเกิดการฉีกขาดนะครับซึ่ง เราก็จะทำการเปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่นะครับ ทำการเปลี่ยนยางนี้นี่คือยางหิ้วยางหิ้วเพลากลางนะครับทิ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ขาดเนื่องจากแท่นเกียร์ทรุด ทำให้เพลาเนี่ยเอียงไม่ได้องศานะครับมางัดเจ้าลูกยางเนี่ยเสียโดยที่ลูกปืนยังไม่เสียนะครับลูกยางขาดก่อนนะครับบวกกับอายุการใช้งานเขาก็ยาวนานแล้วเหมือนกันนะครับ นี่คือยาง ยางตัวใหม่นะครับ นี่คือยางแท่นเกียร์ตัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับสองตัวซ้ายขวาเนี่ย นะครับซ้ายขวาตัวใหม่นี่คือตัวเก่านะครับดูความสูงที่แตกต่างกันนะครับ มันสูงแตกต่างกันเยอะนะครับแล้วก็มันไม่ฉีกขาดนะครับ อ่านี่มันฉีกขาดไปแล้วนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นปัญหาเนี้ย พอเพลาเอียงยางแท่นเกียร์ทรุดเพลาเอียงยางหิ้วเพลากลางขาดปัญหาที่เกิดคือ แล้วก็ได้รับการสั่นจากบริเวณด้านด้านด้านขาด้านซ้ายนะครับตรงฝั่งคนขับเนี่ยเพราะถ้าตำแหน่งเนี้ยก็คือ เป็นก้นด้านซ้ายของคนขับนะครับด้านด้านฝั่งด้านซ้ายข้างก้นเราเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่ามีเสียงสั่นจากตรงนี้เวลาออกตัวนะครับลักษณะเวลาออกตัวมีเสียงสั่นมีเสียงกระพืออยู่บริเวณข้างตรงกลางตำแหน่งคอนโซลเกียร์ด้านซ้ายมือเราเนี่ยครับข้างก้นด้านซ้ายเราเนี่ยสั่นกระพือ เวลาออกตัวนะครับ มันก็คือปัญหาเจ้าปัญหานี้นะครับยางหิ้วเพลาเนี่ยมันขาดนะครับมันขาดฉีกขาดมันจะทำให้เพลากลางเนี่ย ไม่โดนล็อกอยู่กับที่ไม่อยู่ center ครับมันก็แกว่งแรงเหวี่ยงมันหนีศูนย์ใช่ไหมครับมันก็สั่นกระพือปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นเยอะตอนออกตัวเพราะตอนออกตัวรถมีภาระโหลดเยอะใช่ไหมครับรถหนักๆเนี่ยตันกว่าเนี่ยมันจะออกตัวเนี่ยด้วยเพลาขับเนี่ย ปุ๊บมันรถมันหนักเพลามันก็ฝืนที่จะไปมันถ้าไม่ไม่อยู่ center เนี่ยมันก็จะสั่นปุ๊บปุ๊บมันก็เคาะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือปัญหายางเพลากลางฉีกขาดนะครับโอเคงั้นพี่โตฝากไว้นะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้ ให้ยางแท่นเกียร์มันทรุด มันจะพายางยิ้วเพลาขับเนี่ยฉีกขาดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนอันนี้สองตัวเปลี่ยนอันนี้หนึ่งตัว นะครับ มันจะรื้อยากเพราะมันมีถ้อยเสีย มีกาดนะครับ มีถ้อยเสียงถ้อยเสียงยาวเลยทั้งเส้นยาวเลยครับก็มีกาดกันความร้อนเนี่ยบังอยู่นะครับ มันบังอยู่สนิทเลยนะครับมันจะลื้อยากหน่อยนะครับรุ่นนี้เจ้า บี เอ็ม อี สี่หก นะครับเครื่อง เอ็น สี่สอง เกียร์ออโต้นะครับ บี เอ็ม อี สี่หก นะครับ เปลี่ยนยางเพลากลางกับยางแท่นเกียร์ระยะเวลาเนี่ย คิดว่าทุกคันต้องเจอเหมือนกันครับยาง ขาดโอเคงั้นพี่โตฝากไว้ด้วยนะครับเรื่อง ยางเพลากลางของเจ้า บี เอ็ม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ